คราวนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวในไต้หวันกันบ้างนะคะ อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบหล่ะว่ามีความพยายามของสหรัฐอเมริกา ในการที่จะส่งออกเนื้อหมูที่ใช้สารเร่งเนื้อแดงไปยังประเทศต่างๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้น ไต้หวันก็เป็นหนึ่งในจุดที่ทางสหรัฐอเมริกาอยากจะนำสินค้าเข้าไปจำหน่าย แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยประชากรของไต้หวันจำนวนหนึ่งค่ะ เขาออกมารวมตัวกันประท้วงนะคะ โดยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้มีการนำเข้าเนื้อหมูที่ใช้สารเร่งเนื้อแดงจากสหรัฐอเมริกาที่จะนำเข้ามากำหนดไว้ในวันที่ 1 มกราคม 2564 ค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าประชาชนของเขาเนี่ยก็ร่วมมือกันนะคะในการทำกิจกรรมกับบรรดานักการเมืองจากพรรคก๊กมินตั๋งและทางสหภาพแรงงานเพื่อที่จะคัดค้านค่ะ โดยสำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานจากกรุงไทเปว่าพรรคก๊กมินตั๋งและสหภาพแรงงานหลายแห่งร่วมกันจัดกิจกรรมเดินขบวนประท้วงไปตามท้องถนนในกรุงไทเปเมื่อวันอาทิตย์ เพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านการที่รัฐบาลสายกลางซ้ายของพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือ DPP ภายใต้การนำของประธานาธิบดีไช่อิงเหวินผ่อนคลายข้อจำกัดเรื่องการนำเข้าเนื้อหมูจากสหรัฐ นั่นหมายความว่าในอนาคตเนื้อหมูและเครื่องในหมูที่มีสารเร่งเนื้อแดงจากสหรัฐจะเข้าสู่ตลาดไต้หวันได้มากขึ้นค่ะทั้งนี้ไช่ได้ประกาศเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาว่านับตั้งแต่ 1 มกราคม 2564 ไต้หวันจะเปิดตลาดให้กับเนื้อจากวัวของสหรัฐซึ่งมีอายุมากกว่า 30 เดือนขึ้นไป และผลิตภัณฑ์เนื้อหมูซึ่งมีสารที่มีชื่อว่าแรคโตพามีนหรือสารเร่งเนื้อแดง แม้สหภาพยุโรปหรือ EU จีน และอีกหลายประเทศจะยังคงมีมาตรการในการห้ามการนำเข้าก็ตาม โดยผู้นำหญิงของไต้หวันยืนยันนะคะว่าทุกอย่างเป็นไปตามบรรทัดฐานระหว่างประเทศ และจะเป็นการช่วยยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับไต้หวันได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ คือถึงแม้ว่าพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งเป็นแกนนำฝ่ายซ้ายจะมีการเรียกร้องให้รัฐบาลทำการส่งตัวแทนมาประชันวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านทางรายการสดทางโทรทัศน์แต่ยังไม่ได้รับการตอบสนองจากอีกฝ่ายหนึ่งแต่อย่างใดค่ะ